สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีด้วยนะครับผมโหเสียงแหบเสียงแห้งกันเลยนะครับผมห่างเหินกันไปนานห่างหายกันไปเลยนะครับผมพี่ก็ช่วงนี้ยังไม่มีกิจกรรมนะครับเดี๋ยวกิจกรรมมาวันนี้นะพี่จะรีบลงให้เลยนะครับแล้ววันนี้พี่จะมา spoil ไอเทมสำหรับสายฟรีว่าจะเป็นนกหรือโลงศพหรืออะไรเดียต่างๆนานาเลยนะครับผมกับกิจกรรม Assassin นะแล้วก็จะมีกล่องกล่องนึงนะครับผมที่บอกเลยว่าสายฟรีน่าจะชอบนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอยู่ในคลิปนี้แหละ และฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังเช็คอินไม่ครบนะครับน่าจะเช็คอินครบหมดแล้วมั้งสำหรับตัวละครพวกนี้ที่แจกฟรีนะครับผมก็คือสำนักปะทะเดือดวันสุดท้ายก็คือวันที่ 6 มีนานะครับผมก็คือน่าจะเป็นวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับผมก็เช็คอินขาดวัน 2 วันก็น่าจะได้นะโอเคไหมประมาณนี้เลยนะก็ยังทันนะครับผมรับลิงก์นะและสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยนะครับผมขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับได้จริงนะครับพี่ขอแนะนำเลย สำหรับคนที่หาเงินเติมเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับผม Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร True Money ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับกดตรงนี้เลยแต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผม ผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมบอกไว้ก่อนอย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เองจะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผม ทีนี้เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับ300 500 150นะครับผม มันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง ROV หรือจะเติมเป็นบัตร True Money ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากเติมเกมนะครับผมไม่มีเงินเติมเกมนะครับผมรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยด้วยแอปนั้นนะครับผมเช็คอินทุกวันนะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมพี่บอกเลยนะอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับบัตร True Money นะมาเติมเกมแบบฟรีๆเลยหรือจะไปใช้อย่างอื่นซื้อขนมกินอะไรกินก็ว่ากันไปนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับได้จริงๆนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้ดูก็ได้นะถ้าไม่เชื่อนะครับผมประมาณนี้เลยมาเรามาดูกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเปิดเนี่ยถ้าเกิดมีเพชรเราก็ซื้อทุกอย่างได้หมดนะนี่พี่ก็เก็บไว้ซื้อทางด้านของ Assassin แล้วนะครับผม เดี๋ยวหมดปุ๊บพี่ก็เติมนะครับผมเพราะมีแอปดีๆอยู่ข้างล่างนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวของ Assassin มาเยอะเลยนะครับผมมา ไปลุยกันดีกว่านะครับผมกับกิจกรรมนะครับทางด้านของ Assassin ที่กำลังจะมาวันนี้วันที่ 4 ใช่ไหม วันที่ 4 ก็จะมีออกล่าฆ่าเหยื่อนะครับผมอันนี้ก็จะมาประมาณตอนเที่ยงหรือเปล่าหรือ 10 โมงก็ไม่รู้เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้เลยนะก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยแล้ววัน <coughs> แม่เสียงแหบเสียงแห้งเลย ประมาณตี 5นะครับผมหรือวันนี้นะเช็คอินรับร่ม Assassin's Creed แล้วนะครับผมนี่เลยเช็คอินรับไปเลยฟรีๆทุกคนนะครับโดดให้แดง เต็มท้องฟ้าเลยนะครับผมร่มตัวนี้นะและก็นกนะครับมาวันที่ 5 นะครับผมก็คือพรุ่งนี้เริ่มวันที่ 10 นะครับผมสังหารศัตรู50 คน ประมาณนี้เลยนะครับผมยาวๆไปเลยนะก็คือนกตัวนี้ก็คือ skin สวยมากดูด้วยนี่ สังหารศัตรู50 คนก็คือฆ่า50 คนนั่นเองนะครับผมนี่เลยน่าจะได้มั้งน้องๆเก่งกันทุกคนนะครับผม50 คนง่ายๆนะครับผมไม่ใช่เล่นโหมดฟรีสไตล์นะไม่ใช่นะอันนั้น <laughs> ก็คือได้อยู่แล้วนะครับผมก็คือแต่ไม่ได้ skin นะครับผมฆ่าได้อยู่แล้วนะก็ต้องเล่นโหมดธรรมดาโหมด CVC อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ50 คนเอง ง่ายๆนะครับผมประมาณนี้เลยมาดูใจความสำคัญกับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพูดถึงกล่องอันนั้นทดสอบค่อยว่ากันเนาะ กล่อง Assassin นะครับผมหรือกล่องโลงศพหรือกล่องดวงใจกล่องตายนั่นเองนะครับผมซึ่งกล่องตัวนี้สวยนะครับผมดูมีมนต์ขลังในความเป็น โรมันหรือกรีกนะครับผมพี่ก็ไม่รู้นะก็คือ Assassin มันอยู่ภาคภูมิภาคอะไรพี่ก็ไม่รู้นะก็โรมันไปแหละ ก็คือเป็นแบบสวยมากเลยนะครับผมก็อันนี้แจกฟรีด้วยนะครับเพียงแค่เล่น3เกมมะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมและกล่องสุดท้ายนะครับเป็นกล่องนั่งสีม่วงบางคนบอกเฮ้ยพี่มันคืออะไรวะ ต้องพูดถึงเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีโคโน่มีอะไรที่เป็น skill ตัวละคร collab นะครับผมก็ไม่ตื่นเต้นแต่คนที่ไม่มียังไม่มี ตัวละครต่างๆนานานะครับผมเช่นที่ใครที่ไม่มีโคโน่นะสายฟรีก็เอาไปได้เลยนะครับก็เป็นการเช่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่พี่ว่าน่าจะเช่านะก็นำมาเช่าได้เลยสมมติไม่มีโคโน่เล่นไม่มี DB ไม่มีอะไรคือทุกตัวเลยนะครับผมไม่มี K ไม่มี L ไม่มี A124 หรือวูคองหรืออะไรเงี้ยคืออันที่เป็นแบบ collab นะครับผมนี่สกายเลอร์นี่อยากเล่นสกายเลอร์ก็เอามาได้นะครับผมเป็นการเช่านะครับผมหรือเปล่านะก็คือไม่แน่ใจต้องรอดูกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่พี่คิดว่าเช่าแหละเพราะว่าตัวละครพวกนี้เป็นตัวละคร collab นะครับมันก็ไม่อาจจะมาให้ฟรีได้แต่ให้เล่นฟรีสักวัน2วันวันเดียวได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับกล่องสีม่วงๆนะเมื่อกี้นี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยกระจ่างแล้วนะครับผมก็ ชิวๆนะครับผมมาเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะว่าได้ฟรีหรือไม่ฟรีนะครับผมน่าจะเช่าแหละพี่คิดว่านะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมกล่องตัวนี้นะ สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครเล่นนะก็เอาไปยืมเล่นได้นะครับผมพี่คิดว่าน่าเช่านะทดลองนะคำว่าทดลองก็คือเช่าเลยอ่ะบัตรเช่าตัวละครจริงๆด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ กิจกรรมเริ่มวันที่ 4 นะครับผมเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยลงกลุ่มให้พี่ก็ด้วยก็ดีนะครับผม และสำหรับคนที่อยากได้เพชรฟรีๆก็ข้างล่างนี้เลยนะครับผมมีลิงก์อยู่นะก็คือไปเก็บ coin พี่ขอแนะนำนะให้เชิญเพื่อนเยอะๆนะครับผมเราก็จะได้ coin เยอะแล้วเราก็เติมเกมได้เลยนะบอกเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะ ชิวๆนะก็เบ็ดเสร็จก็รับของพวกนี้ให้หมดนะครับผมเดี๋ยวเริ่มกันวันที่ 4 เป็นต้นไปถึง 20 ยาวๆเลยนะครับ ชิวๆนะครับผมเดี๋ยวก็เมษาก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีก ค่อยว่ากันเนาะแต่คือของทางด้านของ Assassin เนี่ยสวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวมาวันที่ 6 ของเสียตังค์เนี่ยก็รีบโหลดแอปเก็บไว้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมส่วน skin นกนะครับผมมาวันพรุ่งนี้นะวันที่ 5 นะครับผมก็คือ ค่า 50 คนก็คือค่ายังไงก็ได้ให้50 คนอ่ะก็ได้ skin นกสวยๆไปเลยนะครับผมประมาณนี้เลย ขอเน้นย้ำนะครับผมสำหรับคนที่มีเพชรจริงๆนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างน้องๆโหลดไปอย่าลืมใส่โค้ดพี่นะครับผมก็ทำการเชิญเพื่อนนะครับผมของน้องๆนะครับผมหรือใครก็ได้นะใส่โค้ดน้องๆเข้าไปน้องๆก็จะได้ coin เยอะ coin เยอะน้องๆก็มาเติมเกมบัตรทูมันนี่ไปเติมเกมใน Google นะพิมพ์ว่าเติมเกม Free Fire นะครับผมก็เข้าไปในเว็บไอเทมเกมก็ผูกด้วย UID ก็เติมไปเลยทีละ150เพ150ทูก็3โอ้โหเยอะอยู่อะ ได้เยอะอยู่นะครับผมก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับผมอย่าลืมผูกด้วยนะครับผมไม่ผูกก็จะไม่ได้นะครับผมประมาณนี้เลย ผูกโค้ดพี่นั่นแหละโอเคไหมประมาณนี้เลยโอเคสำหรับคนที่สนใจนะหาเพชร Free Fire เติมฟรีๆนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายเจอกันเดี๋ยวไอเทมมาแล้วจัดหนักเลยนะครับผม